วันนี้เริ่มหมดแรงแล้วนะคะ เหนื่อยจังเลย แปลงถั่วของพ่อไพจิตรหญ้าคือ ท่วมแต่ละ เดี๋ยวก็ไปดูนะคะว่าเขาปลิดเป็นยังไงบ้าง ช่วยกันอยู่4 คน น่าจะ กำลังเก็บอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเป็นยังไงถั่ว หญ้าขึ้นหลายแท้
แต่ว่าหญ้ามันหลายก้อนกัน
ตัดแบบนี้ก็
มันลงได้ไหม
เอา คุยเอาให้อยู่ด้วย
บ่ได้ใส่มันแรงเนาะ บ่ได้ใส่จักเทื่อเนาะ
ถอน
ปุ๋ยก็บ่ใส่เด้
เบื้องหน้าพอไพจิตรมันเป็นยังไง มันตกหลกบ่มันดกบ่ โอ้เอาได้ซ้ำนี่ได้ซ้ำนี่ก็เก่งแล้วละ หญ้าหลายเนาะ
ครับหญ้ามันหลาย
ปุ๋ยกับบ่ใส่
ปุ๋ยบ่ได้ใส่
โอ้
อีหยังก็บ่ได้ฉีด
ย
ปุ๋ยก็เก็บอยู่เห็นแล้วปุ๋ยอะ
มันฝน
เนี่ยมันแก่เต็มที่เลย
ว้ายบ่ได้เด้นี่
ใส่ยิบซ้ำบ่
บ่ใส่
บ่ได้ใส่จากหยังก็เนาะ
เอา
ห่วยคือวางสั่น
เต็มเฮียนอยู่พุ่นล่ะ
ห่วยเอาหน้าแรงบ่ได้น้ำมูได้จะเอาลงหน้าแรงเด้อ
มันจะใส่ได้หรือ ครับลงหน้าแรงแล้ว
เออลงหน้าแรงเอาแนวไว้น้ำบัดนี้
อยู่ได้ล่ะ
หญ้าหลายจนว่าได้ตัดอัน
พูดแล้วคน
ตัดยอดออก
ข้านกวดหญ้าออก
คนป้าตัวนี้แม่นหมดนี่แหละ แม่นหมดเลยคนมันเป็นป้าพุ่นล่ะ
จักไรเป็นไรพุ่นต้นนี่หลายเติบ
สองไร่พุ่นแล้วยัง
แต่ว่ามันก็ตะไคร้อยู่ดอกดินของพ่อดินดีอยู่มันเป็นดินดำเนาะ
ตำปวด
โอ้ยหญ้าหลายเนาะ หญ้าขึ้นล่ะ
ก็บ่ได้เสียหยังก็บ่ได้เฮ็ด
ฮะ
ใส่ปุ๋ยกับว่าอันนั่นก็เลย
บ่ ก็ต้องใส่ละเนาะเออเอา
มันบ่มีฝนใส่
ฝนบ่ตก
แม่น
อันนี้ก็งามอยู่อันนี้โอ้
อันนี้เลือกออกมันอันนั้นมันน้อย
แก่ออก เออเอาเลือกออกสิละ
เพียว่ามันอันนั้นแน่นะเพิ่นมาซื้อกะ ขายไป ซื้อแล้วเลือกออก
คัดเปียกให้เพิ่นเออคัดโลดมันจักสิล่ะมันยังค่อยมันยังค่อยขายคุณภาพ แม่นเอาไปตากก็งามได้นี่ม่วงเสีย
ก็คัดก็สิละ คัดไปน้ำซุ
คัดออก มื้อแลงนี่เพิ่นสิมารับเท่าใด
บ่มีตาก
อ๋อตากไว้เออ
อันซุ้มเพิ่นเอาไปขาย เพิ่นขายบ่ได้เบิดเที่ยมื้อนั้นเอาไปส่งเพิ่น30 โล
เออ
เพิ่นขายเพิ่นเบิดเพียไปขายหน้าโรงพยาบาลซุ้มแพ้พุ่นน่ะ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยบ่อัน นั่น
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
ลังมาบึ้มๆทางเพชรบูรณ์มัน
อืม
นักกลางกันนะ
เอาหน่วยนั่นมันใส่ให้
เอาขัด เต็ม ขัดดีแล้ว
จ้ะ
ลูกสาวยายลีผมมาเรื่อยๆครับ ลูกสาวไม่คนน่ะ คือตัวมัน
เพิ่นมาซื้อพันธุ์มันไปปลูกแล้วเพิ่นว่า อันเพิ่นเอาไปลงตลาดเพิ่นเลยว่าอันของอีแม่ได้ขายบ่เพิ่นถาม บ่ ของแม่บ่มีอัน นั่นบ่มีอันออเดอร์เขาบ่มีผู้มาสั่งมันอยู่ไกลตลาดซั่นดอก โอ้ย
ขาย
ของลูก
พักไว้นะ
มันถอนบ่ได้ว่าซั่นมันดินเหนียวว่าซั่นเพิ่นว่า
เนี่ย
ขายบ่เลิศเด้อมาเอาพันธุ์น้ำแม่ซั่นดอก
<laughs>
ว่ากับเพิ่นน่ะ
มาซื้อเอาแนวพี่ก็ได้ว่าซั่นเดี๋ยวคัดให้ว่าซั่น
จ้า
แกก็คัดอยู่นะคะเนี่ยจะตาก
คัดอยู่
เดี๋ยวสิไปตากกันบ่
จ้า
เห็นพ่อเตี่ยแล้วว่า
เที่ยวไว้จังไดอีกอะ
เราเสียนขายหมูทั่วหน่อยอยู่หนูเลยบอกว่าเราไหวอยู่ว่าเออให้ถ่ายรูปมาให้ ตัวแกก็สวยอยู่
แบบนี้สิ
ขนาดหญ้าหลายๆก็ยังงามอยู่เดี๋ยวนี้
ต้องใกล้กันเลยนะ
หญ้าหลายๆก็ยังเป็นหมากดีอยู่
พูดกันนี่เลย
อันว่ามัน สิดับแนวเนาะมาเสียหญ้ากับพ่อใหญ่นี่ว่า ว่าเสามันฮ้อนตีนเสาเถอะเว้ยซั่น
พี่เล่เราเก็บบ่อนั่นก็ได้เก็บไว้ถ้าเราไปเทียบเป็นตัวเทียบกับผู้อื่นว่าเราบ่ใส่อีหยังเราต้องคอยจะถามเราว่าเราใส่อีหยังไปแน่พอเราบ่ได้ใส่หยิบซ้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ
ปุ๋ยก็ไม่ใช่ซ้ำก็ไม่ใช่เนี่ย
เออว่าเป็นหยังเอาตามของเราเนี่ยล่ะเดี๋ยวถ้าไปเทียบกับหมู่ว่าเป็นจังไดเออเออ
เทียบกับหมูมันก็เลย
ได้
เอาเก็บ
ตรงแผนที่ตรงแผนนี่เลย
โหลดเก็บข้อมูลไว้เพราะว่าหมู่เพิ่นก็สิได้เบิ่งนำว่าถ้าเฮ็ดแนวนี้มันสิเป็น
เพราะว่ามันไม่ได้ใช่อย่างจากอย่างนะเพราะว่านะ ไม่ใช่อีหลีเลยว่าตัวเนี่ยผมไม่ใช่อีหลีเลย
เอาติล่ะ เออเอาบ่ใส่ก็
เพราะว่ามันแรงคักโคตรไหม
ก็ดี
บ่ใส่ก็เก็บตาม
โคก
ความจริงเฮานี่ล่ะเออ
บักทั่วไร่สาร